โอ้โห ไฟล์ โฟร์ เค อย่างชัดเลยนะครับ ของกล้อง Emeet เอส แปดร้อย นะครับ ตัวนี้แบบ auto focus แบบภาพชัดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับสำหรับสายไลฟ์สดสายสตรีมมิ่งตัวนี้เหมาะมากๆ ชัดยัน manual นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นี่นี่ผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ โอ้โห แล้วดูนี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ อย่างชัดเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ไฟล์ โฟร์ เค ทำได้สุดจริงๆครับ Emeet เจ้ากล้องตัวนี้นะครับ คือ Emeet เอส หกร้อย กล้องไลฟ์สดไฟล์ โฟร์ เค เลยนะครับ auto focus หน้าชัดหลังเบลออย่างดีอย่างแรงเลยนะครับ มีไมค์ อยู่ตรงนี้เป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนได้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ แค่ต่อสายของ Type C กับกล้องก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เซตนี้นะครับติดตั้งแบบว่าไม่ต้องมีขาตั้งกล้องก็ได้ หรือใครจะเอาขาตั้งกล้องตัวนี้ก็ได้ และมีในส่วนของโปรแกรมปรับได้อีกปะไปดูกัน และเมื่อเราติดตั้ง Emeet Link นะครับ เราสามารถที่จะปรับลูกเล่นต่างๆ ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นการซูม auto focus หรือปรับในส่วนของ Black White การ์ตูน หรือใครจะปรับแสงนะครับนี่นะครับ แสงสว่างแสงน้อยแสงมาก Sharpness ต่างๆ ปรับได้หมดเลย โอ้โห ฟังก์ชันเพียบเลยสำหรับสายไลฟ์สดสายสตรีมมิ่งสายขายของหรือ วี เจ นะครับ กล้อง Emeet เอส หกร้อย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ผมต่อรองกับร้านค้ามาครับ ได้ราคาดีมากๆเลย กดพิกัดที่ตรงนี้เลยนะครับ ตะกร้าสีเหลืองนะครับ ใครอยากได้ขาตั้งกล้องก็เลือกได้เลยนะฮะ